เตรียมพบกับสุดยอดคอนเสิร์ต ครั้งแรกในไทย ที่เดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ JYP Nation in Bangkok 2014 วันใหม่ ปิดท้ายคอนเสิร์ตทัวร์สุดยิ่งใหญ่ พร้อม production จัดเต็มที่สุด พร้อมศิลปินยกค่าย JYP แล้วพบกันกับที่สุดของปรากฏการณ์คอนเสิร์ตครั้งนี้ 13 ธันวาคม Impact Arena เมืองทองธานี สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด จัดโดยโฟโนล็อก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weeknight Show นะครับ พบกันอย่างนี้เป็นประจำนะฮะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์4 ทุ่มครึ่ง เวลาดีทางช่อง1 Workpoint ครับ
คืนนี้นะคะ สาวก K-POP ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าจะพูดคุยถึงคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นนะคะ ครั้งแรกในเมืองไทย แล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือคอนเสิร์ต Yamaha Fino Presents JYP Nation in Bangkok 2014 One Mic ค่ะนำเอาศิลปินเกาหลีนะคะ จากค่าย JYP มาเปิดคอนเสิร์ตให้ชมแบบจุใจส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันว่ามีวงไหนบ้างที่จะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมบนเวที นอกจากนี้คุณผู้ชม เรามีบัตร very very VIP แบบนี้มอบให้ 4 ใบด้วยนะคะ ใครอยากจะได้นะคะ
ว้าว
ต้องติดตาม
ว้าว
Weeknight Show จนจบรายการกติกาต้องติดตามกันค่ะ
ครับผมเอาละฮะอย่ารอช้าเลยนะครับ มาพบกับ 2 บุคคลสำคัญใช้คำนี้เลย
โอ้โห
ที่ทำให้เกิดนะฮะคอนเสิร์ตยักษ์ครั้งนี้ขึ้นมานะครับเรียนเชิญฮะพบกับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารการตลาดครับ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด คุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูน และประธานกรรมการบริหารครับ บริษัทโฟโนล็อกจำกัดนะฮะคุณอนุวัฒน์วิเชียรนารัตน์สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยก็บอกเป็นบุคคลสำคัญจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สำคัญจริงๆครับเมื่อกี้นั่งโอ้โหอยู่เลย
แหม อยากได้เลยสิ
ไม่นี่คือเป็นคอนเสิร์ตยักษ์นะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมคือว่าน้องผมเนี่ยนะฮะเป็นติ่งเกาหลีเหมือนกัน แล้วเขาเนี่ยนะฮะไป
ติ่งไม่ได้ติ่งไม่ได้
ไม่ติ่งแล้วนะ
ไม่ติ่ง
สาวกสาวก
เป็นสาวกเกาหลีเนี่ยนะฮะไปเฝ้านะฮะตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงตรง เพื่อไปรอซื้อบัตร VVIP ที่นำมาแจกวันนี้นี่แหละ
แบบนี้เหรอ
เชื่อไหม ไม่ได้
หมด
หมด
ไม่ได้ครับ
แล้วหมดภายใน10
จริงป่ะคะ
นาที
เล่าให้ฟังเนี่ย
มันเร็วมากเพราะว่า
ขายเร็วมาก
ทุกคนรอดูเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ที่มันไม่ใช่จะเกิดขึ้นง่ายๆ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหม
คือว่า JYP เนี่ยเขาเข้ามาจัดเรียกว่ามาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกจริงๆเนี่ยในเมืองไทยเราถูกไหมนี่คือครั้ง
ใช่ไหม ใช
ครั้งแรกครับ
แรกเลย
่
นะฮะแล้วก็ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ อธิบายอีกสักครั้งหนึ่งฮะให้แฟนๆสาวกเกาหลีโดยเฉพาะ
ขอรู้ก่อนเลยได้ไหม
แฟนๆของ JYP เนี่ยนะฮะ
ของค่ายนี้เลย
ใครมาใครมามั่ง
วงอะไรมาบ้าง วงอะไรมาบ้าง
เอาแค่ไฮไลท์ก็พอเนาะ
โอเคครับได้ครับพี่บี
2 PM
มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
2 AM
มาครับ
JY Park
มาครับ
มีใครอีก
พี่กอบพลาดไม่ได้มิสเอมิสเอ
เออเออ
สวยน่ารัก
โอ
เอ๊ะตกล้งชอบเพลงหรืออะไรกันเนี่ย
ดูขาจิกขาจิกขาจิก
เน้นหน้าเน้นหน้าดูหน้าดูหน้าจิก
ชอบศิลปิน
โอ้ยตายตายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก่ง
ผมนี่อยากจะส่งไก่อาไปสู้แล้วเกิน
น่าจะมี featuring เนาะ
เออพอได้พอได้พอได้
เนาะนี่คือ
ได้อยู่
พอได้ได้
ไฮไล
ได้อยู่
อยู่ได้นะได้
ท์เหรอคะ
มีวงไหนฮะ
จริงๆจริงๆโดยรวมประมาณ28คนครับทั้งหมดก็คือยกค่ายมาทั้งหมดเลยครับ
28 ศิลปิน
ใช่ครับครั้งแรกในไทย
บนเวทีเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
โอ
ดูกันจุใจ้ไปเลย
3 ชั่วโมงครึ่ง
สุดยอด
3 ชั่วโมง
โอ้โห
เห็นว่าจริงมีคนไทยด้วยในค่าย
ใช่ครับ
JYP ใช่ไหมคะ
มีครับมีถึง2คน
ครับผม
ใครคะ
ครับคนแรกน่าจะรู้จักกันดีนะพี่บีเนาะ
นิชคุณ
ครับผม
น้องนิชคุณ
นะน้องนิชคุณโอ้ยนี่มาทางนี้บ้างนะ
อ้าว ขอบ้าง
แหม
เราต้องมาทางนี้บ้าง
จิกเบาๆนะอันนี้คือมีลูกแล้วกรี๊ดดังไม่ได้
รออยู่ เอ้า ซับเลือดซับเลือดแล้วไงต่อคะ
คนที่สองน่ารัก
ครับ
เฮ้ยแบบน่ารักครับน้องอันนี้น้องใหม่ล่าสุดเพิ่งเดบิวต์ครับชื่อ
ฮะ
ค่ะ
น้องแบมแบม
น้องแบมแบม
วง GOT7
อืม
ครับ
น้องแบมแบมนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงฮะ
ผู้ชายครับผู้ชายครับพี่
ชื่อแบวมากเลย
ผู้ชาย
เออเออเออ
อ่ะ
ชื่อหวานใช่
เนาะ ต้องขอบคุณยามาฮ่าด้วยที่นำสิ่งดีๆนะมอบความสุขให้กับคนไทย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ขอบคุณ
ตอนที่เริ่มปล่อยข่าวไปเนี่ยนะฮะว่าเดี๋ยวทาง JYP เนี่ยจะมาจัดคอนเสิร์ตยักษ์ครั้งแรกในเมืองไทยเนี่ยก
ค่ะ
ระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
แฟนๆยามาฮ่าว่าไงบ้างครับพี่บี
ก็จริงๆ ตอนแรกยามาฮ่าเองเนี่ยตอนที่คุณวุฒิเอาโปรเจกต์นี้เข้ามาคุยกับทางยามาฮ่าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคุณวุฒิหรือโฟโนล็อกเนี่ยนะคะกับยามาฮ่าเนี่ยเราทำงานร่วมกันเนี่ยมาตั้งแต่ปี
ครับ
2008
8
ฮะ
7 ปีคือทุกปีเนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆคุณวุฒิจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่าหยุดโลกเนี่ยมาเรื่อยๆให้กับยามาฮ่าก็
7 ปี ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆยามาฮ่าเองก็ขอบคุณเพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสทำงานใหญ่ๆ
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่าหยุดโลกเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้คุณก๊อฟบอกว่า
ว่าไง
ฮะ
ไปจองบัตร7 นาทีเท่านั้นบัตรหมดแล้ว
แวบเดียวเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่แล้วบัตรที่มันหมดเนาะพูดเนาะก็คือบัตร
แพงที่สุด
ที่นั่งดีๆ
ดีที่สุด
ดีที่สุดแล้วมันหมดก่อนเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เนี่ยวันนี้เนี่ย4 ใบที่มาเนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น best seat เหมือนกัน
เหลือ3แล้ว
อ๋อเหลือ3 แล้วเหรอคะ
เหลือ3 แล้ว
สอง
2 แล้วโอ้ยตายตายหมดแล้ว
น้องผมต้องได้
เจ็บ
เหลือ2เธอไปให้ใคร
ขาย
โอ้ย
อุ้ยต้องโกงราคาได้มากๆอ่ะ
เอ
คือเป็นพิธีกรที่จริงใจมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เราพูดความจริงกับ
ถึงขั้นขาย
ความ
ประชาชน
กันเลย
พิเศษหน่อยฮะ
หาย
จริง
ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อย
อือฮะ
จริงๆที่บอกครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย มันไม่เคยจัดขึ้นในไทย
อันนี้คือความพิเศษแรกแล้ว
เพราะมัน
อืม
จัดยากมากจริง
ยกมาทั้งค่าย
ทางค่ายครับแล้วก็2 ปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพลาดครั้งนี้เนี่ย
ไม่รู้เมื่อไหร่มาอีกนะ
ไม่รู้เมื่อไหร่อีก2 ปีข้างหน้าจะมีอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ
ใช่
ค่ะ
ก็คือต้องรออีก2 ปี
คือจริงเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ก็คือมีการทัวร์ถูกไหมคะ
มีทัวร์ครับแต่ว่าไปน้อยมากครับ
คือในภูมิภาค
เขาไปที่ไหนมาบ้างฮะ
ไปที่ไหนบ้าง
ไปแค่ฮ่องกงหรือญี่ปุ่น
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ประเทศบ้านเกิดเขาคือเกาหลี
ค่ะแล้วก็มาปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองไทย
ที่ประเทศไทย
ทำไมถึงเลือกไทยเป็นแบบปิดท้ายเลยคะ
จริงๆนี้ต้องเรียกว่าเราได้รับเกียรติจากทางค่าย
ค่ะ
นะครับด้วยความที่เราก็ทำงานกับค่าย
อืม
ครับ
มานานแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย อยากทำโชว์นี้ในไทยก็มีการพูดคุยกันสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปที่ลงตัวพอดี
อืม
ก็เลยได้จัดวันที่ 13 ธันวาคม
เออ
และเป็นวันเกิดของ
เออ
JY Park ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
Happy Birthday อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมถือเค้กขึ้นไป birthday ให้
เชิญพี่ก๊อฟนะครับ
โหทำทุกอย่างนะ ทำทุกอย่างนะคะ
เออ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 
ย้อนนิดนึงได้ไหมคะว่าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมยามาฮ่าถึงเลือกที่จะสนับสนุนงานนี้คะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะก็เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ก็คือจริงๆแล้วโชว์เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณลิซ่ากับคุณก๊อฟบอกว่ามันมีหลายๆประเทศก็จริงแ
อืม
ครับ
ต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากมันทิ้งระยะห่างมาเพราะฉะนั้นโชว์เนี่ยมันจะพิเศษกว่ามันมีสิ่งใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับ2ประเทศที่เราโชว์ไปที่เขาโชว์ไป
อืม ใช่ ที่ โชว์ไป
อื
แล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยถือว่าใครที่เคยดูจาก2ประเทศนั้นแล้วเนี่ยครั้งนี้ยามาฮ่าก็นำมาใหม่ซึ่งมันจะพิเศษกว่า
ม
บอกเลยว่าไม่เหมือนเดิม
แล้วมันก็จะแปลกไม่เหมือนเดิม
อ๋อไม่มีซ้ำนะ
มีอะไรนะไฮไลท์ของคุณอะ
คือจะบอกว่าโชว์หลักๆอยู่ครบแต่ของเราเนี่ยจะมีการ
ครับ
add โชว์ใหม่ๆเข้าไป
ซึ่งเราไม่บอกหรอกเรื่องอะไรจะบอกอะใช่ป่ะ
เราจะบอก
เราจะบอกเราอยากบอกเราอยากบอกเราอยากบอก
นอกจากจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเป็นที่สุดท้ายแล้ว ยังเพิ่มโชว์พิเศษมาเอาใจแฟนๆชาวไทยอีกด้วย แต่จะเป็นโชว์อะไรนั้นต้องติดตามช่วง
คือจะบอกว่าโชว์หลักๆอยู่ครบแต่ของเราเนี่ยจะมีการ
ครับ
add โชว์ใหม่ๆเข้าไป
ซึ่งเราไม่บอกหรอกเรื่องอะไรจะบอกอะใช่ป่ะ
เราจะบอก
เราจะบอกเราอยาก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 บอก
เอาโชว์หนึ่งไฮไลท์เด็ดๆนะครับเนื่องจากเรามีคนไทย
ค่ะ
2คน
ครับ
เพราะฉะนั้นแน่ๆเราจะได้ฟังเพลงไทย
เอ้ย
บนเวทีนี้
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่
อ๋อ
ไปฟัง
บอก
นี่ไง
ครับ
จนได้เห็นไหมล่ะ
ไปรอฟังครับ
แล้วจะมีแบบเกาหลีแบบร้องไทยบ้างไหมอะ
มีไหมมีไหม
ไม่บอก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 อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่ง
ไม่บอก
แต่นี่ต้องบอกเนื่องจากว่าสาวกของเกาหลีเนี่ยต้องแห่กันมาเต็มที่แล้วนะฮะ
บอก ถูก
แล้วสาวกยามาฮ่านะครับสิทธิพิเศษอะไรยังไงบ้าง
สาว อ๋อก็สาวกยามาฮ่านะคะตอนนี้นะคะก็อยากให้เข้าไปติดตามใน
เพียบ
Facebook เพราะว่าการดีลกับคุณวุฒิเนี่ยคุณวุฒิก็จัดบัตรเรียกว่าเป็น best seat จริงๆ
ที่สุด
ที่สุดของที่สุดนะคะก็
อยู่ที่ยามาฮ่าครับ
อืม
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอยู่ตรงบริเวณโซ
VVIP
นที่อยู่หน้าเวที
ที่ไม่ได้เปิดขายแต่
ครับ
คือสามารถที่จะ
ที่ไม่เปิด
เป็น best seat
เกาะ ขานิชคุณได้เลยใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่าเห็นหมดทุกเม็ดรูขุมขน
เรียก
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณก๊อฟ2ที่นะคะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะคะ
ได้แล้วนะอุ๊บอิบนะ นี่ผมอุ๊บอิบ
อ๋อที่เก็บไปแล้ว
ลูกขายไปด้วย
ผมอุ๊บอิบแล้วอ่ะ
อ๋องั้นวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราคงจะไม่แจกแล้วนะคะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
พิธีกรจะตีกันอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ใครนะคะที่เป็นมีฟีโน่อยู่ที่บ้านหรือมีเพื่อนใช้ฟีโน่หรืออะไรก็ตามนะคะเพราะว่าครั้งนี้เราต้องการจะแบบตอบแทนกับลูกค้าที่ใช้ฟีโน่เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ฟีโน่อยู่กับโฟโนล็อกมานานเหมือนกันนะมาตลอดเลยนะ
โห นานมากครับ
อันนี้ผมสงสัยมากเลยทำไมถึงเลือกที่จะเป็นยามาฮ่าฟีโน่สนับสนุนอย่างเป็นทางการเพราะว่าคือจริงๆแล้วยามาฮ่าเนี่ยมี
หลายแบรนด์เนาะ
รถยนต์โอ้หลายแบรนด์แล้วก็คุณภาพหมดเลย
ทำไมต้องอันนี้
ใช่ใช่
ทำไมเป็นฟีโน่
เป็นตัวหลักอะคะ
เพราะว่าฟีโน่เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์จูเนียร์หรือว่าเป็นวงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ตอนที่กระแสเคป๊อปมาในเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยฟีโน่เนี่ยเป็นตัวที่ใช่เป็นตัวที่เราสร้างมันด้วยกันแล้วก็โตมาด้วยกันกับคอนเสิร์ตพวกนี้นะคะเพราะ
ฟีโน่คนนี้ ใช่ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้าใครมี มีรถฟีโน่หรือว่ามีเพื่อนที่มีฟีโน่คุณถ่ายรูปหรือว่าคุณโพสต์ลงนะคะลองเข้าไปดูกติกานะคะเราแจกบัตรตอนนี้แจก50ใบ
ครับ
ในล็อตแรกนะคะสำหรับทุกคนที่เข้าไปเล่นเกมแล้วก็จะแจกอีกรอบหนึ่งอีก50ใบในอีกล็อตหนึ่งซึ่งกติกาจะไม่เหมือนกันอยากให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ
ฮะ
Yamaha หรือไม่ก็ Facebook ของ Yamaha Society
อ่า
แล้วก็ส่วนวันนี้ก็มีแจกด้วยแล้วก็ยังในเว็บไซต์ของหรือว่า Facebook ของคุณโฟนล็อกเนี่ยก็
โฟนอลอก
ครับ
ยังมี special อยู่นะคะ
โอ้โห
มีคลิปใช่ไหม
แต่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่าถ้าเป็น
ใช่ครับ
VVIP ในรายการเราเท่านั้นนะ
เท่านั้นเท่านั้นซึ่งเหลือ 2 ใบแล้ว
มันคนละอันกันเหลือ 1
ซึ่งเหลือ 2ใบซะแล้ว
ย้ำไปเรื่อย
ใบ
เหลือน้อยลงเรื่อยๆ
เอ๊ะทำไมมันเมื่อกี้ยัง3อยู่เลยนะ
ๆย้ำไปเรื่อยๆ
อ่ะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่า Yamaha Fino เนี่ยเป็นตัวหลักนะคะ
ครับ
ที่ร่วมกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ใช่
ครับ
ธีมคอนเสิร์ตล่ะคะมีไหมคะนอกจากเราได้ฟังไฮไลท์ไปแล้วมีธีมหลักๆคืออะไรคะงานนี้
จริงๆคอนเสิร์ตเนี่ยครับผมพูดถึงโชว์แล้วกัน
ค่ะ
คือปกติเขาก็จะมีหลายวงใช่ไหมครับ คือความพิเศษคือเขาไม่ได้เอามาร้องต่อกันเป็นวงเป็นวงเป็นวงไม่ใช่
อืม
เขาจะไขว้กันหมด
อืม
จับคนนี้ featuring คนนั้นจับคนนี้ร้องกับคนนี้
เฮ้ย
คือทำโชว์ใหม่เลยครับ
มันคือที่สุดแต่ผมต้องบอกอย่าง
โอ
มันเจ๋งจริงมัน้
นี้
ยสาวกตัวจริงอ่ะ
เจ๋งจริงครับ
เอ้า
ยัง
คุณอ่ะ
มันยิ่งกว่าเราไปดูพวก อะไรอ่ะบันทึกการแสดงสดอีกนะ
ใช
นี่คือแบบมั่นพิเศษมากอ่ะแล้วมัน featuring
ใช่
แต่ว่ามันน่าติดตามตลอดไงจนจบ
กันเงี้ย เอ้ยโอ้
เขาก็ยังอุตส่าห์มีเวลามาซ้อมกันเนาะ
ใช่ครับกล้าการันตีพี่กอฟว่าแบบโชว์ดีจริง
ครับ คุณอย่าการันตีอย่างเดียวสิบัตร
แจกด้วย
เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง
เฮ้ยไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้เขาจะเอาเค้กขึ้นไปให้ไม่ใช่หรอ
พี่ถ่ายรูปกับฟีโน่นะ
ผมจะเอาเค้กมาให้
เอ
ได้
ส่งมานะพี่
อถ่ายรูปกับฟีโน่
ผมทำได้ทุกอย่างอ่ะให้ผมขี่ฟีโน่ขึ้นไปก็ได้
ได้เลยได้เลยได้เลย
ยอมพลีชีพแล้วกิจกรรมในงานล่ะคะนอกจากคอนเสิร์ตสนุกแน่นอนอยู่แล้วเราจะได้เห็นอะไรคึกคักในงานบ้างคะ
เออ
หน้างานเลยครับพี่บี
มีบูธนะคะบูธของ Yamaha อยากให้ไปร่วมกิจกรรมจริงๆอลังการงานสร้างเพราะว่าเขาเป็นคนออกแบบ
อลังการ
เอาเหรอ เล่ามาซิเล่ามาซิ
คือแบบว่าโอ้โหมี stage คือเรียกว่าจำลองเวทีด้านในเนี่ยย่อมมาไว้ด้านนอกก็เรียกว่าปล่อยของกันตั้งแต่ข้างนอกเลย
แรงหน้า อย่าเรียกว่าบูธมันใหญ่มาก
มันใหญ่มากจริงๆคือแบบ
ลองไปดูครับ
แล้วมันจะมีอะไรอะคะ
ใช้ว่าเวทีย่อยแล้วกัน
เรียกว่าเป็นเวที
ใช่ครับ
เวทีย่อย
ย่อยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะที่เวทีย่อย
โอ้ก็จะมีทั้ง cover dance ทั้งมีทั้งแบบบรรยากาศมีคลิปพิเศษต่างๆมีของรางวัลพิเศษจากทางค่ายที่จะเอามาที่อยู่ที่บูธยามา
อ๋อ
ใช่
ฮ่า
ใช้คำ
ใช่
ฟีโน่
ว่าปาร์ตี้ย่อยๆได้ไหมอยู่ข้างหน้า
ใช่
ได้นะพี่ของแฟนคลับ
เลยหน้างานนะ
เนาะมีของรางวัลด้วย
เป็นของ exclusive ที่อยู่ที่บูธยามาฮ่าครับบูธเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบผมขี่ยามาฮ่าฟีโน่ไปอ่ะ
รับรองมีพิเศษแน่นอน
นี่ไง
ไปถึงบูธพี่นะแล้วโชว์กุญแจยามาฮ่านะว่าคุณขี่ยามาฮ่ามานะรับทันทีไม่ต้องเล่นเกม
เฮ้ย
จริงๆแล้วของ Exclusive ทางโฟโดล็อกเนี่ยจัดมาเป็นของที่แบบเงินซื้อไม่ได้อะคุณก๊อฟ
Exclusive Exclusive
เอาแล้วไงเพราะฉะนั้นวันงานนะฮะใคร
ไปยืมกุญแจยามาฮ่า
มาเลย
ใช่
ไปกวาดมาเลย
ใครก็ตามที่ไปในงานแล้วขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าไปนะเก็บกุญแจของคุณให้ดีนะครับมีค่า
เอาแล้วไง
มีค่ามากนะ
ใช่ได้ของรางวัลด้วยนี่ศิลปินล่ะคะเขารู้สึกไงบ้างกับการที่จะมามีคอนเสิร์ตในบ้านเรา
โอ้โหตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมากเขาตื่นเต้นมากครับ
เขาตื่นเต้นไหม
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไง
ขอภาษาเกาหลีเลยค่ะ
ภาษาไทยสิ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
เออ
จริงๆเขาตื่นเต้นแล้วเขาจะส่งคลิปมาเรื่อยๆครับเขาจะเป็นคลิปของเขาที่เขาส่งมาทุกคนนะครับก็ไปดูได้ใน Facebook ของ Phonologue แล้วก็ Facebook ของ Yamaha อันนี้ฝากให้แฟนๆไปดูว่าเขาแต่ละคนพูดถึง
อ๋อจะมีบันทึกไว้แล้วว่าเขารู้สึกยังไง
โชว์นี้ยังไงบ้าง ใช่ครับเขาจะส่งให้เราตลอด
วันนี้เรามีคลิปจาก JY Park และศิลปินวง GOT7 จากค่าย JYP มาให้ดูกันด้วยครับ มาดูกันว่าพวกเขาตื่นเต้นขนาดไหนกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดขึ้นในครั้งนี้ไปชมกันครับ
สวัสดีครับ JY Park. Hey guys, this is JY Park. I'm so excited to announce the JYP Nation One Mic in Thailand. It's the first time that we're actually going all together to perform in Thailand. So you guys should be ready. And it's the last show this year for JYP Nation One Mic. So we're gonna give you everything we have. So you better be ready. So see you at Impact Arena December 13th.
그러면 갓세븐!
สวัสดีครับพวกเราคือ GOT7 ว้าว
갓세븐! 네, 저희가 태국에서 또 한 번 공연을 하게 되었습니다.
그죠?
예.
와우.
아직도 이 가슴 속에 지난번 공연 때 이 태국 팬 여러분들의 이렇게 응원의 박수를 예, 보여주신 그 응원의 박수가 아직도 잊혀지지가 않는데요.
맞아요.
태국 팬 여러분 정말 보고 싶습니다. 정말.
정말 보고 싶습니다.
네, 이번 JYP Nation in Bangkok 2014년 One Mic 공연 절대로 놓치시면 안 돼요.
네.
정말 멋진 공연이 될 거라고 믿어 의심치 않고요. 저희 갓세븐과 JYP의 선배님들이 함께 이제 공연을 할 건데 정말 멋진 무대가 될 거라고 생각이 듭니다.
네. 네, 여러분 12월 13일 임팩트 아레나에서 꼭 만나요.
네.
임팩트 있게 보여드릴게요.
네. 와우.
Yes, yes.
ก็ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้กลับบ้านเกิดของผมเมืองไทยอีกรอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้พาเพื่อนๆ GOT7 และทั้ง Family ของผม JYP Nation ด้วยนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ แล้วก็รอบนี้จะมี special เวทีนะครับผมเป็น special Thailand นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรักพวกเรา GOT7 และ JYP Nation ด้วยนะครับ 지금까지
갓세븐 감사합니다.
ขอบคุณครับ
얼굴은 자꾸 빨개지는데 아무렇지 않은 척하기 이젠 너무나 힘들어 yeah. 너는 내 맘에 아니 모르니.
ที่ผมสืบทราบมานะฮะทีมงาน
สืบทราบ
สืบทราบ
สืบทราบใหม่ครับ
สืบกันเลยเหรอ
ดูเป็นคดีนะ
ผมแอบไปสืบจากรุ่นน้องพี่มาอีกทีหนึ่ง
ยังไงฮะ
สืบทราบมาคือว่าศิลปินที่ JYP หลายๆท่านเนี่ยยังไม่เคยมาเมืองไทยเขาตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเขาบอกว่าทราบมาว่าคือสาวกเกาหลีของเมืองไทยเนี่ยเยอะมากเขาก็อยากเขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาอยากจะมาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยสักครั้งหนึ่ง
จะได้เจอเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
เพราะนั่นคือเขาตื่นเต้นกับการมาเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้มาก
มากครับ
ใช่
นะฮะขอบคุณยังไม่ให้ครั้งหนึ่งนะครับที่
นี่ยังไม่
โอ้ขอบคุณ
จะมอบบัตรให้กับผม
ได้ลาเลยไม่ได้ลา
อ๋อค่ะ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 เห็นเขาบอกว่าอยากเจอพิธีกรชื่อกอล์ฟเกิร์ฟอะไร
ใช่ ได้ข่าวชอบ 2AM ใช่ไหมครับ
เออใช่ไหมใช่ไหม
มิสเอเดี๋ยว
มิสเอด้วยนะ
แหม
ส่วนตัวตลอดเลย
เห็นชมว่าเสียงเขาดี
ส่วนตัวมากๆ
ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหไปซื้อวันนั้นก็ไม่ทันแล้วก็แบบว่า
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
คือมันอาจจะยังพอมีบัตรหลงเหลือถูกไหมคะ
พอมีอยู่บ้างครับ
ที่พอจะซื้อได้ถ้าจะไปซื้อวันนี้เลยเนี่ยสามารถซื้อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ลองเข้าไปเช็คในเว็บของ Thai Ticket Major
ครับผม
ค่ะ
นะครับจะมีบัตร คืออย่างที่บอกครับบัตรที่เป็นแพงที่สุดโซนที่แพงที่สุดทั้งหมดไม่เหลือเลยแม้แต่ใบเดียว
แบบใกล้ชิดนะหมดละค่ะ
ใบเดียวก็ไม่เหลือ
แต่บัตรไกลๆ
ที่เหลือต้องมาเล่น
บัตรไกลหน่อยก็ยังดูโอเคใช่ไหม
ก็ยังมีบัตรยืนยังพอมี
อือหือ
ยังดูสนุกอยู่
ครับ บัตรสนุกครับสนุกสนุก
ดีกว่าไม่ได้ดู
ใช่
ใช่
พี่ว่านะ
ไม่รู้จะได้
มันได้
ไม่ได้
ดูอีกเมื่อไหร่
บรรยากาศสดๆไง
ใช่ไม่ได้ดูมันจะเสียดายแต่
ไม่รู้ว่าเขาจะมาอีกเมื่อไหร่นะ
ใช
ใช่
่
อย่ารอช้านะตอนนี้บัตรเหลือเพียงแค่7ใบเท่านั้นเองนะ
เหลือน้อยจังครับพี่
นี่คุณนับเลยเหรอ
อยู่ที่คุณลิซ่าสองใบ
เนาะก็เข้าไปดูที่ thaiticketmajor.com ได้
อยู่ที่คุณ
ครับ
นะคะแล้วก็มีจุดจำหน่ายตั้งหลายสาขาตามห้าง
โทรตามห้างมีเต็มเลยครับทั่วประเทศ
เนาะหรือถ้าอยากได้ก็มีแจกที่
ที่
ที่เว็บ
เว็บ
เว็บของ Yamaha นะคะแล้วก็ที่
ของ Yamaha
Facebook ของ Yamaha Society นะคะก็ไปลุ้นรับได้เลยเพราะเป็นเกมเล่นสนุกสนุกเราไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตายแบบสอบแกดแพทอะไรขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ค่ะ เนาะ
ไม่ยากขนาดนั้นใช่ไหมพี่
เราเล่นไม่ง่ายไม่ยากไม่ยากไม่ยากเอาเวลาไปเรียนเอาเวลาพักผ่อนมาเล่นเกมชิงบัตร
เนาะ
เราจะถามง่ายๆเช่น 2AM มีศิลปินกี่ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะง่ายๆ
อะไรอย่างเงี้ย
เอาละ
ครับผม
เอาละ
เอาละ
เอามารายการเราจะแจกกติกาเป็นไง
ยืนยันว่า 4ใบ very very VIP เลยนะคะนี่แจกให้กติกาคืออะไรคะ
ครับผม
เอาล่ะครับ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีที่ได้รับบัตรคอนเสิร์ต Very Very VIP 4 ใบนี้ ต้องติดตามกติกาในช่วงหน้าให้ดี แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เอาละ
ครับผม
เอาละ
เอาละ
เอามารายการเราจะแจกกติกาเป็นไง
ยืนยันว่า 4ใบ very very VIP เลยนะคะนี่แจกให้กติกาคืออะไรคะถึงจะได้ใบ
ครับผม ให้พิมพ์ SMS มานะฮะบอกว่าก๊อฟเบญจพลหล่อจังเลย
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ คนละบัตรกันค่ะคนละบัตร
ก็เห็นบอกอยากแจกง่ายๆไง
อ๋อค่ะค่ะอันนั้น
ช่วยตัดภาพกลับมาค่ะตัดภาพกลับมาค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะ
เห็นบอกอยากแจก
นี่
อ๋อ
ง่ายๆ
กลับมาที่ผู้จัดงาน
อ๋อ
แจกยัง
ยามาฮ่าและโฟโน
ค่ะค่ะค่ะ
ไงครับ
ล็อกค่ะ
ครับ
ของ Weeknight Show นี่ก็คือถ่ายรูปคู่กับฟีโน่แล้วก็ส่งมานะคะก็มาลุ้นรับเลยแล้วก็แล้วแต่คุณลิซ่ากับคุณก๊อฟจะเมตตาแจกให้ใครอะนะคะ
ค่ะ อุ้ยตายแล้วเราไม่มีจรรยาบรรณด้วย
ครับผม เหลือใบเดียวแล้วเหรอ
โอ้ยเหลือใบเดียวหมดเร็วจริงๆเลยค่ะ
นี่ให้ดูหน้าตาบัตรก่อนนี่ดูเมื่อกี้ไม่ชัดเมื่อกี้ไม่ชัดไง
เร็วกว่า 7 นาที
กติกานะคะจริงๆเราบอกได้เลยเนาะนะคะให้ถ่ายรูปตัวเองนะคะกับ Yamaha Fino และบอกชื่อศิลปินที่ชอบนะคะแล้วก็แฮชแท็กคำว่า Yamaha Society นะคะแล้วไปโพสต์ใน Facebook ของ Workpoint Entertainment ของเรานะคะ
ครับรีบส่งมาเลยนะ
เราจะเลือก
ตอนนี้เลยได้ไหม
ได้เลย
เอา1 2 3ออกไปถ่ายรูปแล้วถ่ายเลย
อัพเลย
ส่งเลยครับนะฮะ4ใบเท่านั้นนะ4ใบเท่านั้นนะครับขอย้ำนะฮะรางวัลละ1ใบนะ
ใช่ค่ะ
รางวัล1ใบนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับจะแสดงวันที่เท่าไหร่เอ่ย
13 ธันวาคมค่ะ
ครับผมรอบการแสดงฮะ
5 โมงเย็น5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่งประตูเปิดกี่โมง
ประมาณ4 โมงครับ
บัตรตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่นะน่าจะ
เดิมทีมี
ผมว่า 1,800 2,800 นี้นะมั้ง
ใช่
เหลือ 1,800 เนาะ
3,800 เนี่ย
3,800
แต่แรกๆจะไม่
4,800 5,500 น่าจะเต็มไปแล้ว
ย้ำสถานที่ด้วยนะคะสาวกเกาหลีอย่าไปผิดนะคะ Impact Arena เมืองทองธานี13 ธันวาคมนะคะ
ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ thaiticketmajor.com นั่นเอง
หรือ Facebook ของ Yamaha ก็ได้นะคะอยากจะฝากอะไรกับสาวกเกาหลีในไทยคะเราจะมีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตอย่างนี้อีกไหมคะถ้างานนี้ถล่มทลาย
ไม่รู้เมื่อไหร่
จัดอีกไหมคะ
ใช่ถ้าเผื่อว่าทางโฟโนล็อกหรือว่ามีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ที่มันเรียกว่าหยุดโลกแล้วก็เป็นอะไรที่ถูกใจของ ลูกค้าชาวไทยของเรานะคะยังไงยามาฮ่าก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วแล้วก็อยากจะให้ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจอยากให้ร่วมกันเข้ามาดูนะคะเพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยพี่ปิ่นดูตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่จริงๆแล้วมันก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราควรจะได้ไปชมด้วยตาของตนเองนะคะ
ครับผม
ครับ
เสริมเท่าไหร่นะฮะ
เช่นเดียวกับที่พี่บีพูดนะครับคือฝากแฟนๆเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีความพิเศษจริงๆแล้วทางค่ายเองเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่ทำโชว์พิเศษเนี่ยมาให้คนไทยดู นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับคือด้วยความที่พอเราร่วมมือกับยามาฮ่าปุ๊บ
ครับ
อะไรที่ธรรมดามันทำไม่ได้นะครับมันต้องหยุดโลกจริงๆพลาดไม่ได้ครับ
เอาละฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับบัตร4ใบของเรานะฮะที่ทางรายการ Weeknight Show ได้มาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถจะหมดเขตส่งมานะฮะวันที่ 10 ธันวาคมนะครับถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นนะฮะเราจะประกาศนะครับผู้โชคดีเนี่ยนะครับในรายการของเรานี้แหละนะฮะว่าใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะฮะผมว่าจริงพรุ่งนี้เนี่ย ก็ส่งมากัน
ใช่ Workpoint Entertainment เตรียมเซิร์ฟเวอร์ให้ดีๆ ถล่มทลายแน่นอนนะคะไปเจอกันได้งานนี้ค่ะ Yamaha Fino Presents JYP Nation in Bangkok 2014 One Mic นะคะ 13 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ขอบคุณนะคะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทไทย Yamaha Motor จำกัดคุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูนและประธานกรรมการบริหารบริษัทโฟโนล็อกจำกัดนะคะคุณอนุวัฒน์วิเชียรรัตน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะอย่าลืมนะครับ 13 ธันวาคมนะครับสาวกเกาหลีแล้วก็สาวกยามาฮ่าฟีโน่ไปเจอกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง1 Workpoint ครับ
ข่าวนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากกิ่งการด้วยนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ รายการดีๆ จากช่อง Workpoint ของเราเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนค่ะ กดติดตามพวกเราได้ตรงนี้ มีวิดีโอให้ดูอีกเพียบเลยกดตรงนี้ <laughs> อย่าลืมดูช่อง1 Workpoint นะคะ